หลังจากที่เราที่การนักวิจัยทั้งหลายเห็นภาพว่า มีในห้องทดลองเนี่ยมีประสิทธิภาพมากมายแบบนี้เนี่ยก็นำเอาการวิจัยนี้มาทำในคน
ค่ะ
มาทำในคน ก็คือการเขาเรียกว่าการ control study อ่ะก็คือการควบคุมกลุ่มเป็นกลุ่มที่เปรียบเทียบกันว่ากลุ่มหนึ่งไม่ได้รับ
ค่ะ
โพลิโคซานอลนะอีกกลุ่มหนึ่งได้รับโพลิโคซานอลนะแล้วก็มาเปรียบเทียบดูนะครับก็พบว่าสามารถที่จะบำบัด เรื่องเกี่ยวกับภาวะของ metabolic syndrome ได้ นะครับลดไขมันได้ลดความดันโลหิตสูงได้นะครับลด
อืม
น้ำตาลในเลือดได้ เห็นนึกภาพออกใช่ไหมครับว่า
ค่ะ
ลดความหนืดข้นของเลือดต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะผลลัพธ์ก็คือว่า โอ้ยยิ่งในงานวิจัยที่ยืนยันมาเรื่อยๆเลยนะครับรวบรวมแล้วเนี่ย
อืม
ยืนยันรวมกันเลยว่าประมาณ60งานวิจัยเนี่ยนะยืนยันว่า
อืม
โพลิโคซานอลเนี่ยสามารถลดคอเลสเตอรอลได้ ลดเพิ่ม
อืม
HDL ได้แล้วก็
ค่ะ
สามารถลดความดันโลหิตได้ ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างมีนัยสำคัญ เพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่แบบมีทั้งมีความปลอดภัยนะครับทั้งมี
อืม
ประสิทธิภาพ นะฮะนี่ก็คือ ภาพรวมว่าเอ้ยเราถึงได้ เห็นว่าสารสกัดตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากนะครับทั้งในเรื่องของต้านอนุมูลอิสระทั้งในเรื่องของต้านการอักเสบใช่ไหมครับนะฮะแล้วก็สำหรับคนที่กลัวแก่เนี่ย
ค่ะ
เขายังพบในห้องทดลองว่า ตัวโพลิโคซานอลเนี่ยนะครับไปกระตุ้นการทำงาน สร้างโปรตีน AMPK ซึ่งจะไปกระตุ้นให้เซลล์เนี่ยมี
อืม
กระบวนการการสร้างพลังงานที่ดีขึ้นเพิ่มการเผาผลาญไขมันในเซลล์แล้วยังไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างโปรตีนเซอร์ทูอินซึ่งเป็นที่รับรู้กันนะครับเหมือนที่เรสเวอราทอลมีหน้าที่อย่างนี้ละ
อืม อืม
เรสเวอราทอลเนี่ยก็จะมีหน้าที่เหมือนกับไปกระตุ้นให้เกิดการสร้าง โปรตีนที่ชื่อเซอร์ทูอินซึ่งโพลิโคซานอลก็จะมีบทบาทอันนี้เหมือนกัน ทำให้ มีการยับยั้งไม่ให้มีการ แสดงตนของยีนการบังคับใช้ของยีนที่จะทำให้เราแก่เร็ว ก็คือไปต้าน
อืม
ยีนที่จะทำให้เราแก่เร็วที่บอกว่าอย่าเพิ่งทำงานนะให้เราสาวหรือหนุ่มไปนานๆ
ค่ะ
นะนี่ก็คือเหตุผลว่า
อืม
โพลิโคซานอลเนี่ยจะมีสิทธิ์ที่จะทำให้เราชะลอความแก่ได้ รวมทั้งไปชะลอการสั้นของเทโลเมียร์ก็คือความยาวของปลายของโครโมโซมเนี่ยที่ทุกคนหลายเข้าใจดีว่าโอเมก้า
ค่ะ อืม
3ทำได้นะทุกคนก็พอรู้ใช่ไหมครับว่า
ค่ะ อืม
โอเมก้า 3เนี่ยนะครับ สามารถที่จะชะลอการสั้นลงของเทโลเมียร์ได้ นะครับนะก็นี่ก็คือบทบาทสำคัญอีกอันหนึ่งสำหรับคนที่ไม่อยากแก่
ค่ะ
นะครับ แล้วก็
ค่ะ ม
นี่ก็คือแนวทางที่เราเห็นว่า มันมีทั้งคุณสมบัติที่ดีขนาดนี้ก็เลยนำเอามาเป็นผลิตภัณฑ์ของเราเองครับ
ค่ะ อืม ค่ะคราวนี้คุณหมอใส่ไม่ได้ใส่แค่โพลิโคซานอลอย่างเดียวมดเห็นมีโอเมก้า 3มีอะไรอีกเยอะแยะเลยสิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาทำงานร่วมกันเหรอคะคุณหมอหรือว่ายังไง
โอเมก้า 3เนี่ยถ้าหลายคนเคยอ่าน งานวิจัยเกี่ยวกับผล ต่อสุขภาพของโอเมก้า 3เนี่ยจะรู้เลยว่า
ค่ะ
มันจะเหมือนกับ ที่เล่าให้ฟังกับบทบาทหรือฤทธิ์ของโพลิโคซานอลเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสารยกเว้นต้านอนุมูลอิสระที่โอเมก้า
อืม
3ไม่มีนะครับที่เหลือเนี่ยนะครับมีบทบาทในเรื่องของการต้านการอักเสบใช่ไหม
ค่ะ
ทุกคนเข้าใจดีใช่ไหมครับโอเมก้า
อืม
3นี่ต้านอักเสบโอเมก้า
ค่ะ
6เนี่ย เพิ่มสารอักเสบโอเมก้า 3เนี่ยไป สร้างสารต้านอักเสบผ่านโพสตราแกลนดิน
อืม
ใช่ไหมครับนะในขณะที่ของโพลิโคซานอลเนี่ยจะผ่านยับยั้งการสร้างลิโคไทอีน interleukin อะไรประมาณนั้นนะก็จะเป็นกลุ่มสารอักเสบคนละแบบกันเพราะฉะนั้น2 อย่างเนี่ยนะน้ำมันปลาเนี่ยจะต้านอักเสบ
อืม
นะครับเพิ่มการเผาผลาญ นะครับลดความหนืดข้นของเลือดถูกต้องไหมครับเพราะว่าโอเมก้า 3เรารู้แล้วน้ำมันปลาเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะไปทำให้เกล็ดเลือดเนี่ยทำงานลดลงใช่ไหมครับต้านเกล็ดเลือดนั่นเองนะครับนะซึ่งเป็นข้อห้ามในแอสไพรินก็อย่างที่เรารู้กันว่าแอสไพรินก็เป็นตัวต้านเกล็ดเลือดที่มีประสิทธิภาพสูงเพราะฉะนั้นก็มีเลือดออกง่ายนะรวมทั้งช่วยชะลอการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนาตัวของผนังหลอดเลือดด้วยสรุปแล้วมันหน้าที่มันเหมือนกัน แต่ว่ามันคนละช่องทาง
อืม อ
ดังนั้นเนี่ยื
ม
เราถึงได้เลือกเอา โพลิโคซานอล มารวมกับโอเมก้า 3 จากพืช โอเมก้า
ค่ะ
3 จากพืชเนี่ยเพราะว่า โอเมก้า 3 นั้นมีฤทธิ์เหมือนกับโพลิโคซานอลในการต้านอักเสบ
อืม
ลดความหนืดข้นของเลือดแล้วก็ลดการ
อืม
ขนาดตัวของผนังหลอดเลือดเมื่อ2อย่างนี้มารวมกันเนี่ยมันก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการต้านอักเสบให้มากขึ้นชะลอความเสื่อมมากขึ้นเพราะอักเสบที่ไหนก็เสื่อมมากที่นั่นถูกไหมครับ
อืม อืม
นะรวมทั้ง เพิ่มการเผาผลาญได้ดีขึ้น ชะลอการสั้นของเทโลเมียร์ได้ดีขึ้นนะครับแล้ว คำถามต่อมาก็คือว่าแล้วทำไมจะต้องเป็นโอเมก้า 3 จากพืช นะหลายคน
อืม
มองข้ามโอเมก้า 3 จากพืชลองนึกดูสิครับว่าคนที่เป็นมังสวิรัติเนี่ยนะที่ทานอาหารอย่างครบถ้วนเนี่ยนะครับแล้วได้โอเมก้า
อืม
3 จากพืชร่วมด้วยเนี่ย จะมีอายุยืนกว่าคนที่กิน อาหาร ที่มีเนื้อสัตว์ปนด้วยซ้ำไปนึกออกไหมครับนะเพราะว่า
อืม
โอเมก้า 3 จากพืชเนี่ยเราถือว่าเป็นกรดไขมันจำเป็นแบบเพียวๆเลยคือร่างกายสร้างไม่ได้เลย
อืม
ในขณะที่โอเมก้า
ค่ะ
3 จากที่ได้จากสัตว์หรือจากปลาเนี่ยก็คือ EPA และ DHA เนี่ยสองตัวเนี่ยนะครับเราถือว่าไม่ใช่ กรดไขมันจำเป็นเพราะร่างกายสร้างได้โดยสร้างมาจากกรดไขมันโอเมก้า 3 จากพืชหรือ ALA เท่านั้นเนี่ย นึกภาพออกใช่ไหมครับ
อืม
ALA เนี่ยคือกรดไขมันจำเป็นร่างกายสร้างไม่ได้เลย
ค่ะ
ถ้าขาด ALA เนี่ยเราจะ ขาด EPA DHA ด้วยยกเว้นจะต้องได้จากปลาหรือจากภายนอก
อืม
นึกออกไหมครับแต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้จากปลาเลย EPA ไม่ได้จากปลาไม่ได้ DHA จากปลาเลยเนี่ยเรากิน ALA อย่างเดียวเนี่ยร่างกายจะเปลี่ยน ALA ให้กลายเป็น EPA DHA เมื่อร่างกายต้องการกรดไขมัน2ตัวนี้
ซึ่ง ALA เนี่ยมีอยู่ในโคซานอลถูกไหมคุณหมอ
เห็นไหมครับ มีครับเราก็เติมเข้าไป
อา
นะที่อธิบายให้ฟังว่า เราเติม ALA เนี่ยก็เพราะว่า ALA เนี่ย จะถูกเปลี่ยนไปเป็น EPA และ DHA เมื่อร่างกายต้องการ ดังนั้นเนี่ยเมื่อมีปริมาณที่ไม่มากเกินไปเนี่ยเราถึงได้มีความปลอดภัย
ค่ะ
ในการที่เราให้ยาให้ร่วมกับยาแอสไพรินหรือยาวาฟาริน
อืม
เพราะ ALA เนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนไปต่อเมื่อร่างกายต้องการเท่านั้นเอาไปใช้จนพอไม่ให้มีการเกินล้นเกินใช่ไหมครับ
เกินอาค่ะ
ใช่ครับนั้นนี่ความปลอดภัยของ ALA ก็สูงดังนั้นนี่พอ2อย่างรวมกันเนี่ยเราก็ได้ทั้ง ประสิทธิภาพจากโพลิโคซานอล นะฮะรวมกับประสิทธิภาพของ ALA หรือโอเมก้า 3 จากพืช
เอ ค่ะ
นะประสิทธิภาพนี้ก็จะเพิ่มขึ้นในการต้านการอักเสบในการต้านการหนืดข้นของเลือดในการชะลอการหนาตัวของผนังหลอดเลือดหลอดเลือดก็จะ แหมก้นยืดหยุ่นดีแหละใช่ไหมครับเพราะมันไม่หนาตัวไงหลอดเลือดก็ไม่แข็งใช่ไหมครับการอักเสบก็เกิดขึ้นน้อยนะครับไม่มีอาการอักเสบล้นเกินความเสื่อมต่างๆเลยก็ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจากการปวดเรื้อรังนะไม่ว่าจะเป็นรูมาตอยด์นะครับไม่ว่าจะเป็นอาการปวดทั้งหลายที่เกิดจากการอักเสบทั้งหลายเนี่ยสองตัวนี้ก็จะเป็น
โต อาค่ะ ค่ะ
ทางเลือกแรกๆเพราะว่ามี2 อย่างในการช่วยกันในการยับยั้งการอักเสบนั่นเองนะครับ
อืม อืม
ให้ทาน1แคปซูลนะครับเพราะว่างานวิจัยก็คือจะทำแค่1แคปซูลบ้าง2แคปซูลบ้าง3แคปซูลบ้าง4แคปซูลบ้าง จะเห็นผลก็จะประมาณ 1-2 แคปซูลก็เห็นผลนะครับเราลองดูผลเลือดนะครับ
อืม
นะ
ดูผลเลือดเลย
เราจะเห็นว่าความดันเนี่ย ลดลงอย่างมีนัยยะนะครับหมายถึงว่าใช้
อืม
วิธีการทางสถิติคำนวณเรียบร้อยแล้วคือว่าไม่ได้ลดลงว่าเอา1คนมาขึ้นขึ้นลงลงก็เรา จะแปลผลไม่ได้นี่ความหมายก็คือว่าความดันเฉลี่ยลดลง
ค่ะ
6.1 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ มิลลิเมตรประหลอด นะครับคอเลสเตอรอลลดลง13 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับคนลดสูงสุดนี่มีถึง57มิลลิกรัมก็มี
อืม
นะครับในเมืองนอกเนี่ยที่เขารายงานเนี่ยบางรายงานเนี่ยลดลงสูงมากนะครับประมาณ 25% ก็มี นะฮะแต่ว่าที่เราทำอยู่เนี่ยจะลดลงประมาณ10
ค่ะ
กว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่า ดีมากๆแล้วนะครับ
อืม
นะเพราะว่าอย่างความดันเนี่ยเราลดลงได้สัก 10% เนี่ยโอ้โหมันจะช่วยให้ ความเสี่ยงที่จะเกิดการตีบแตกของหลอดเลือดลงเนี่ยลดลงได้เยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งเราจะเห็นไหมครับว่าระดับคอเลสเตอรอลรวมเฉลี่ยลดลง 13 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ LDL หรือไขมันไม่ดีเนี่ยลดลง 20 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ HDL เพิ่มขึ้นสูงนะครับ 6.5% บางคนเนี่ยทำยังไงก็ไม่มีทางสูงนะออกกำลังกายบางทีก็ไม่สูงนะบางทีเพิ่มขึ้น1หรือ2มิลลิกรัมของ
อือฮึ
HDL เนี่ยถือว่ายากเพราะว่า
อืม
HDL เนี่ยมันเป็นไขมันดีไงครับแต่ว่า
ค่ะ
โคซานอลของเราเนี่ย สามารถเพิ่ม HDL ได้ 6.5 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
อืม
ภายใน8สัปดาห์ ถือว่าโอ้โหได้ประโยชน์มากเอาเป็นตัวหารนะครับมันตัวหาร
อืม ค่ะ
มันจะลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจโรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้ครับนะแล้วก็ มีคนที่ ระดับเอนไซม์ในเลือดสูงก็มีปรากฏว่าทานแล้วเนี่ยระดับเอนไซม์เลือดลงมาเกือบปกติครับจากเดิมเนี่ย67ลงมาเหลือ53คือค่าปกติมันไม่เกิน40ใช่ไหมครับ
อืม อืม ค่ะ
ค่า ALT นะครับไม่เกิน80สำหรับ อาสาสมัครคนนี้เนี่ยปรากฏว่า AST เนี่ยลดลง นะลดลง ส่วนคนโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยคนซึ่งระดับ AST เนี่ยนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ถึง40ละแต่ว่า30ปลายปลาย20ปลายปลายเนี่ยปรากฏว่าลดลงอย่างมีนัยสำคัญด้วย คือคนปกติเอนไซม์ก็ลด
อืม
นะครับนะแต่คนที่เป็นภาวะตับอักเสบมีค่า
ค่ะ
AST สูงกว่าปกติ 67 เนี่ยลดลงมาเหลือ 53 นะครับนะ
อืม
ก็คือประเมินได้เลยว่าไม่มีปัญหาต่อตับแต่กลับทำให้ค่าเอนไซม์ตับดีขึ้นด้วย
ดีขึ้นด้วยอืม
นะครับ ส่วนเรื่องของครีเอตินีนเนี่ยก็คือการทำงานของไตเนี่ยก็ปกติ นะครับไม่มีผลเสียที่จะทำให้ภาวะ
อืม
การทำงานของไตเนี่ยมีปัญหาตามมาเพราะฉะนั้นความปลอดภัยก็มีผลลัพธ์ก็ดี ใช่ไหมครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราศึกษามานะครับ
อืม